ศาลนะจริงๆมันก็คือ
ม ค่ะ
คือเมรุสำหรับเผา
ค่ะ
อัยการเนี่ยเหมือนสัปเหร่อพาขึ้นเผา
อืม
แต่คนที่จะดูแลว่าจะพาไปหรือไม่พาไปคือตำรวจ
คุณผู้ชมค่ะรายการอัปเดตร้อนในวันนี้นะคะ ออกนอกสถานที่อีกครั้งค่ะ แน่นอนเมื่อออกนอกสถานที่นะคะ ต้องมีประเด็นเด็ดๆนะมาฝากกันค่ะ แล้วคนข้างๆอ่านนะคะโอ้โหถือว่าเป็นนักกฎหมายเนี่ยเบอร์ต้นๆเบอร์หนึ่งของประเทศไทยได้เลยท่านอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านอัยการอาวุโสนะคะ
ครับ
อาจารย์คะเราลุยทีละประเด็นกันก่อน
อืม
ถ้ามองกฎบัตรกฎหมายบ้านเมือง กระบวนการยุติธรรม จนณเวลานี้ในมุมอาจารย์อาจารย์มองว่าไงคะ
มันเละหมดแล้วนะ
เหมือนเดิมนะ คือยังไง
เละหมดแล้วคือยังยังไม่ไม่ดีขึ้นแม้จะเปลี่ยนตัวผบตรคือเราต้องเริ่มต้นที่ต้นน้ำก่อนนะ
ฮะ อ๋อ ค่ะ
ต้นน้ำเนี่ยคือตำรวจ
อ๋อ
ตำรวจนี่เป็นต้นน้ำที่จะดูแลความสงบสุข
ค่ะ
ผมบอกว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดที่ต้นน้ำแต่เราเนี่ยไปเข้าใจผิดว่าความยุติธรรมต้องเกิดที่ปลายน้ำคือศาล
อืม อื
ศาลนะจริงๆมันก็คือ
ม ค่ะ
คือเมรุสำหรับเผา
ค่ะ
อัยการเนี่ยเหมือนสัปเหร่อพาขึ้นเผา
อืม
แต่คนที่จะดูแลว่าจะพาไปหรือไม่พาไปคือตำรวจ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะงั้นตำรวจคือต้นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมแต่เราเจอว่าตำรวจก็ทะเลาะกันเองมาปีนึงแล้ว
อืม ค่ะ
นะ แม้จะพยายามจะทำเรื่องดีไอคอนขึ้นมาดูดีแล้วแต่อยู่ๆก็เอาสำนวนทั้งหมดเป็นประเคนให้กับ
อืม
ดี เอส ไอ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็เราก็ไม่เห็นด้วยแต่เขาว่าก็ว่ากันไปถ้าเขาคิดอย่างนั้นแล้วมาเดี๋ยวละตำรวจไถตังเขา
อืม ค่ะ
อุ้มคนจีนนะ
อืม
กระทืบคนหาว่าเมานะครับ
อืม ผิดบ้างอะไรบ้าง
หรือ เยอะแยะไปหมดไปเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น
อืม ค่ะ
ถูกหลอกมาเราก็มาหลอกซ้ำ
อ
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าท่านผบตรท่านกิตติรัตน์ก็พยายามนะก็เข้าใจท่านพยายามต้องบอกเป็นอินฟลูเอนเซอร์แต่เป็นไม่ได้
ืม ค่ะ อืม
วันนี้ ประชาชนยังต้องพึ่งอินฟลูเอนเซอร์อิสระ
ค่ะ
กันจอมพลังนี่ยังเดินได้อยู่
ค่ะ
ใช่ไหมต้องอาศัยสื่อสารมวลชนทุกช่อง
ค่ะ
ไล่มาเลยช่องแปดช่องสามสิบเอ็ดช่อง
อืม
สามสิบสองช่องไทยรัฐทุกช่องได้หมดนะครับเสนอประเด็นขึ้นมานั่นคือการสร้างความยุติธรรม
ไล่ไป ค่ะ อืม อีกคนหนึ่งที่พึ่งได้นะ เขาชื่อปรเมศอ่า
<laughs> ไม่หรอกครับ
อืม อืม
ผมก็พยายามดูตามในฐานะว่าเราเป็นครูกฎหมายเนี่ยเวลาผมผมออกผมอัดคลิปออกรายการออกผมอยากว่าขอเป็นครูกฎหมาย
ค่ะ อืม
ไม่ได้เป็นพนักงานอัยการถ้าเป็นพนักงานอัยการเราจะพูดยากแต่พูดในฐานะผมถ้าเป็นครูสอนกฎหมาย
ค่ะ อ่า อืม
ประการที่สองพอตำรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
มาถึงที่ทนายก่อน
อืม
ทนายก็ควรจะว่าความในศาลมากกว่านอกศาล
ค่ะ
แต่วันนี้ทนายชอบว่าความนอกศาล
อืม
มากเกินไปเราจะเห็นว่า
ให้สัมภาษณ์เหรอ
ให้สัมภาษณ์หนักเกินไป
อื ม
คือการตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมบอกแล้วนะครับทุกท่านผู้ฟังด้วยผู้ชมด้วย
ค่ะ
ถ้าตกเป็นผู้ต้องหาเมื่อไหร่เงียบ
อืม
พูดให้น้อยที่สุด
อืม
และไม่ต้องมาพูดกับสื่อสารมวลชน
อืม
ตอบเท่าที่จำเป็นทั้งหมดต้องเอาไปแสดงต่อพนักงานสอบสวนและไปคุยกับศาล
อืม ศาล
นะ
ค่ะ
จะมาให้ประชาชนดูอย่าพึ่ง วันไหนที่เราสู้คดีชนะวันนั้นคือความชัยชนะของตัวเราประชาชนจะเข้าใจ
ค่ะ นัยยะเขาคืออยากให้ประชาชนมาเป็นพวกเขาหรือเปล่า ถ้าเกิดมองในมุมแบบนี้เออ
ก็อย่างนั้นนะก็ ก็อินฟูบางคนก็หิวแสง
ค่ะ อืม
สารแหน่ไปทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องของใคร
อืม
นะพูดตรงๆอย่างนั้นนะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยผมไม่ได้ยุ่งหรอกผมจะยุ่งอยู่แต่เฉพาะ
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าผมอินฟูนะไม่เกี่ยว
อ่าค่ะ
ผมผมบอกว่าถ้าเรื่องนี้ประชาชนมันไม่ถูกต้องกระบวนการไม่ถูกต้อง
อืม
ไม่ว่าเรื่องตำรวจกระทืบเขาเจ็ดคนเนี่ยนะหรือแม้แต่
ค่ะ
ที่ดินเขากระโดงเนี่ย
อ่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยเราบอกนี่คือมันโกงแผ่นดินโกงชาติ
อืม
นะครับกระทืบประชาชนประชาชนเดือดร้อน
ค่ะ
เอาเรื่องอื่นผมไม่ยุ่งหรอกเรื่องอื่นก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ว่า
อืม ค่ะ
ทนายบางคนเขาไปเล่นตรงนี้มากเกินไปใช่ไหมแล้วก็จึงเกิดวิวาทะกับ
อื ม ค่ะ
สื่อสารมวลชนรุ่นใหญ่ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ยังไม่เลิกผมว่าจริงๆแล้วเราอยู่เฉยๆดีกว่านะก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
ประการถัดมามาถึงอัยการพวกผมเอง
อืม
ก็ผิดหวังอัยการที่พัทลุง
อืม
เรียกตังเขาเนี่ย
เออ
เนี่ยไม่ใช่ว่าผมด่าคนอื่นแล้วไม่ด่าน้องตัวเองนะน้องตัวเองมันก็เฮงซวย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเนี่ยนี่อันหนึ่งพอไปถึงศาลศาลก็มีเรื่อง
อืม
ล่วงละเมิดอะไรบนรถฟงรถไฟ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมี
มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีทุกวงการแหละเออ
มีทีนี้คนเนี่ยเขาเขาพูดอย่างนี้ของศาลเนี่ยนะ
ค่ะ
ศาลชั้นต้นตัดสินอย่างอุทธรณ์อย่างพอฎีกาไปอีกอย่างนะ
ค่ะ
ศาลต้นบอกผิดอุทธรณ์ผิดฎีกาบอกไม่ผิด
อืม
แล้วเขาถามว่าแล้วความถูกต้องหรือความรับผิดชอบมันอยู่ตรงไหน
อืม หากันไม่เจอ
เออนี่นี่
อืม ค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นศาลล่างจะต้องตัดสินให้เป๊ะ
เออ
นะให้แม่นมากขึ้นอันนี้อันนี้คือหลักคิดก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
พอไปถึงราชทัณฑ์ไม่ต้องพูดเละตุ้มเป๊ะ
<laughs> ค่ะ
ราชทัณฑ์เนี่ยผมบอกว่าไอ้การจะพักการลงโทษก็ดีลดวันต้องโทษก็ดี
ค่ะ อืม
มันต้องขออนุญาตศาล
ค่ะ
ตำรวจสอบสวนอัยการฟ้อง
อืม
ทนายว่าความให้ศาลตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าราชทัณฑ์บอกว่าคนนี้ที่ศาลลงโทษเนี่ยบัดนี้กลับเป็นคนดีแล้ว
อืม
ทำไมไม่ย้อนกลับมาให้ศาลอัยการ ตำรวจหรือทนายตั้งผู้แทนเข้าไปให้ศาลพิจารณาว่าควรลดควรพัก
อืม ทำอย่างนั้นสิ
แต่วันใช่ไม่ราชทัณฑ์ทำเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนเขาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปวิ่งใครหรอกตำรวจตำรวจจังมัน
ค่ะ อืม อืม อันนี้ก็คือ
ไปวิ่งราชทัณฑ์ที่เดียวพอ
เป็นเคสตั้งแต่ชั้น สิบสี่ นะ ที่เห็นภาพชัดๆไป
นั่นแหละ
อันเนี้ยถึงจะอยากแชร์กับท่านอาจารย์ว่า จริงๆแล้วไอ้ต้นน้ำอ่ะ
อืม
มันคือการเมืองหรือเปล่า มันคือรัฐบาลหรือเปล่า
ก็ก็ทั้งนั้นแหละทั้งนั้นแหละดูการเมืองการเมืองไม่มีสัจจะ
เออ อืม ค่ะ
การเมือง ไร้สัจจะเลยนะ
ค่ะ
ไม่จับมือพรรคนั้นไม่จับมืออย่างนี้สุดท้ายก็จับ
อืม อืม
เพราะคุณเห็นแก่ผลประโยชน์ของพรรคพวกมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ
อืม อืม
ตอนพวกผมหาเสียงให้พรรคการเมืองเนี่ยเราก็ช่วยแก้ไขระบบสากล
ค่ะ
พอถึงเวลาเขาไปแล้วเนี่ยเขาได้แล้วเขาไม่สนใจระบบสากล
อืม
เขาไปว่าอะไรของเขา
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อน หมวกอีกใบหนึ่งเนี่ยได้เป็นประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะอ่ะ
<laughs> เออ ซึ่งมันมีปัญหาเยอะวันนี้นะจริงๆนะผมบอกสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เออ อืม อืม
หรือพวกสหกรณ์เนี่ยมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ดจุดสอง ล้านครัวเรือน
โอ้โห
คือคนที่เกี่ยวข้องก็มีอยู่ประมาณ
ไม่น้อยเลย
สามสิบหก ล้านคน
ค่ะ
คนเหล่านี้เราพยายามทำให้เขามีกินมีใช้คือมีต้นทุนราคาถูก
อืม ค่ะ
ใช่ไหมเพื่อไปสร้างอาชีพสร้างคุณภาพชีวิตแต่ปรากฏว่าคนของพรรคการเมืองเอาเอ่ยชื่อเลยท่านกิติรัตน์ ณ ระนอง
อืม อาจารย์พูดหลายเวทีเนี่ยเอาเลย
คน คนของแบงก์ชาตินายขจรมาวุ่นวายกับเรื่องดอกเบี้ยของสหกรณ์เราแก้ปัญหาของเราเองผมบอกว่าเรามาเราแก้ปัญหาของเราเงินสหกรณ์เงินฌาปนกิจสงเคราะห์ล้วนแต่เป็นเงินชาวบ้าน
เออ อืม ค่ะ อืม อืม
ไม่เคยขอหลวงสักบาทนึง
ค่ะ
ใช่ไหมชีวิตของสมาชิกครูหลายคนเนี่ยเขาอยู่ได้
อืม
เรียนสูงขึ้นกับเงินสหกรณ์
ค่ะ
แต่งงานก็เงินสหกรณ์มีครอบครัวก็เงินสหกรณ์
ค่ะมันเกิดจากอะไร เขาไม่เข้าใจระบบหรือไม่เข้าใจกระบวนการ หรือเขาจะแทรกแซงหรือยังไง
คือ น่าจะเป็นเรื่องของการแทรกแซงหรือ
เออ
จำกัดหรือหรือกำหนดเพราะอะไรครับเพราะสหกรณ์วันนี้ทั้งประเทศเนี่ย
เออ อืม
แม้จะถูกลดลงแต่มีเงินอยู่ในระบบสหกรณ์ห้าล้านล้าน
ห้าล้านล้านบาท
ครับ
เออ
แล้วถ้าทอนตัวนี้ลงไปทอนเงินฝากลงไปทอนเงินลงทุนลงไปถามว่าเงินนี้จะไปอยู่ที่ใคร
เออ
ธนาคาร
อ๋อ มันก็เป็นระบบแบงก์
เราลบกับ เราลบกับธนาคารมาหลายปีแล้วโดยคนที่ตั้งหน้าตั้งตาลบกับเราเนี่ย
เออ อืม
ดอกเตอร์กอบศักดิ์
อืม
กรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงเทพตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีสำนักนายก
อืม
ก็พยายามจะขอแก้กฎหมายว่าถ้าสหกรณ์
อืม
จะให้คนอื่นกู้ต้องขออนุญาต
ค่ะ
ซึ่งจริงๆกฎหมายสหกรณ์มันอนุญาตในตัวกฎหมายฉบับนั้นก็ถูกล้มที่รามาการ์เด้นในปี
อ๋อ
หกศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็พยายามโยนเข้ามา
อืม
ในการแก้ปี หกสอง
อืม
โดยแก้การกำกับควบคุมและเอาแบงก์ชาติเข้ามาเอาเศรษฐกิจการคลังเข้ามา
อืม อืม
เอากลต.หุ้นสหกรณ์ไม่ใช่หุ้นที่เข้าตลาดหลักทรัพย์
ใช่
แต่เอากลต.มาทำไม
อืม
เขามาพยายามบีบ
มันถูกตั้งแต่ตอนนั้นยาวมาถึงบัดนี้
น่นั่น ตอนนั้นเรามีเงินอยู่สามล้าน
ค่ะ
สามจุดสามล้านล้าน
ค่ะ
สองจุดสองล้านหรือ สามจุดสามล้าน
อืม
เขาก็มองออกแล้วว่าถ้าปล่อยต่อไปเนี่ยสหกรณ์เนี่ยมันจะโต
อืม
แล้ววันนี้มันก็โตไปถึงห้าล้านล้าน
มันโตแล้วมันไม่ดีตรงไหนอะ
อ่ะ
เออ
ธนาคารขาดทุน
โอ้โฮ
เราบอกสหกรณ์นะรับฝากสามบาทให้สมาชิกกู้ห้าบาท
เออ อืม อืม
เรามีส่วนต่างซัพพอร์ตสองบาท
อืม
สามบาท
อืม
ไอ้ส่วนต่างเนี้ยเราเอามาทำสวัสดิการ
อืม
เห็นไหมส่วนธนาคารน่ะรับฝากเราเจ็ดสิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์ไปกู้หกบาทเจ็ดบาท
อืม อืม
ตรงนี้ถ้าสหกรณ์เข้มแข็งเมื่อไหร่
อืม
ธนาคารลำบาก
อืม
ผมต้องบอกเนี่ย ผมอยากให้ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
ที่มีเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น ล้าน
อืม
ทุนนะ
โอ้โห
ถ้า หนึ่งแสนหกหมื่น
มหาศาลอ่ะ
ล้านเนี่ยถ้าชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยประกาศโครมเลยนะ
เออ ค่ะ อืม
ตั้งแต่มกราปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์จะให้สหกรณ์ออมทรัพย์สมาชิกพันกว่าแห่งกู้ไปปลดหนี้ธนาคาร
อืม อืม
หกหมื่น ล้านดอกเบี้ย สองบาทเก้าสิบ หรือ สามบาท
ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
นี่บอกไปยัง
คือ บอกกำลังบอกให้ชุมนุมเขาประกาศแต่ชุมนุมเขาจะประกาศหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเป็นผมเป็นชุมนุมผมประกาศแล้ว
<chuckles> เออ เออ เออ
เพราะมันจะทำให้ธนาคารลดดอกเบี้ยทันที
โอ้โห
หกหมื่น ล้านน่ะเราเอาแค่สามบาท
เออ เออ
ตอนนี้เรากู้ธนาคารอยู่เนี่ยสี่บาทสี่บาทเจ็ดสิบห้าบางแห่งก็หกบาท
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกสหกรณ์การเกษตรก็รอดตั้งแปดบาท
อืม
เกษตรกรสหกรณ์การเกษตรมีจำนวน สี่พันสามร้อย สหกรณ์
ค่ะ
มีสมาชิกเนี่ยแปดล้านครัวเรือน
ค่ะ
แต่ไปกู้ธนาคารมาเพื่อช่วยเหลือสมาชิก หกจุดหนึ่งสองห้า เป็นอย่างต่ำสหกรณ์ก็ต้องให้สมาชิกบวกค่าบริการเข้าไปอีกสาม
อ่า นิดๆหน่อยๆ
ก็ร้อยละเก้า
ค่ะ
เกษตรกรมันจะเกิดไหม
เออ
แต่อย่างท่านกิติรัตน์มาบอกออมทรัพย์ สี่จุดเจ็ดห้า
อืม
ผมบอกแล้วบอกคุณขจรแบงค์ชาติไปลดธนาคารของรัฐที่จะให้เกษตรกรกู้เหลือ สี่จุดเจ็ดห้า สิ
เออ
เกษตรกรมันจะเกิด
เออ มาบอกเราทำไม
โอ้ มันบอกเราทำไมออมทรัพย์อย่าไปยุ่งเขา
อืม เออ
คือจริงๆแล้วถ้าจะช่วยคนในประเทศนะไม่ต้องแจก ห้าพัน
อืม
ไม่ต้องแจกดิจิตอลวอลเล็ตไม่ต้อง
หมื่นหนึ่ง อืม
หาต้นทุนราคาถูกให้เขาไปคิดเองนี่ก็คือการให้เบ็ดไม่ใช่ให้ปลา
ค่ะ อื
เนี่ยรัฐบาลต้องคิดใหม่
ม ตามคำพ่อสอนเลยนะเออ
ใช่แต่ท่านนายกก็พูดถูก
อืม
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้แต่วิธีการน่ะไม่ถูกนะคือท่านพูดน่ะพูดถึง
อืม ค่ะ
N
อืม
ตอนจบ
อืม
แต่ไม่ได้พูดถึงมีนและท่านไม่เคยอธิบายว่าเฮ้ยที่พูดอย่างเนี้ยจะทำยังไงไม่พูด
อืม จะมีเกียรติมีกินมีใช้ทำไงโอ้
เออ เออไม่เคยบอกว่าจะทำยังไง
เอางี้นะ ทั้งในในหมวกการเป็นครูสอนกฎหมายครูอัยการด้วย
ครับ
แล้วก็ในหมวกที่เป็นประธานสันนิบาตสหกรณ์ที่ดูสหกรณ์ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
รัฐบาลเดินผิดทางไหม
ผิด
เอาตรงๆตรงๆแบบนี้นะ
ผิด ผิดผิดมาตั้งแต่ท่านกิติรัตน์พยายามมาวุ่นวายประธานที่ปรึกษา
เออ
นายกเศรษฐามาวุ่นวายกับสหกรณ์ผิดหมด
กฎหมายทำไมนะ กฎหมายกระบวนยุติธรรมเป็นไงนะ
กฎหมายก็เละ
เละ อ่ะ เดิน
การเมืองก็เละเห็นไหมเดี๋ยวนี้ดูดิเขาก็โดงไงเขาก็โดงแทนที่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติผมไม่ผมเนี่ยนะเวลาเสนอเนี่ยเวลาตำหนิเนี่ยนะ
อ่ะเออ เออ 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 อืม
ไม่ใช่ผมพูดเฉยๆนะผมเสนอด้วยนะว่าแก้ยังไง
ค่ะ อืม
เขากระโดงเนี่ยมันเป็นที่ของการรถไฟศาลตัดสินเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาว่าในกำหนดเขต
มีไปแล้ว อ่ะ
ไม่ต้องไปฟ้องทีละแปลงท่านอนุทินบอกฟ้องทีละแปลงเอาอะไรมาคิด
ค่ะ คือตอนนี้มันเป็นแต่ละกรรมเลย ทีนี้มันก็กลายเป็นมหากาพย์ไงพี่
ไม่ คือ ตัดสินยังไงก็ตัดสินเหมือนเดิมตามแนวเขตพระราชกฤษฎีกา
เออ ค่ะ ค่ะ
เอาละถ้าจะไปกระทบเจ้าของสนามอารีนาก็ไม่เป็นไรก็เช่า
อืม
เซ็นทรัลยังเช่าตั้งสามสิบปีต่อสามสิบปี
<laughs> เออ อ่ะเช่าเอาแก้ปัญหาทางออกทางออก
เช่าเอา เออก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรผมถามว่าท่านลงทุนทำสนามอารีนา
เออ เออ เออ
ถามว่าวันนี้ถึง break even แล้วยังจุดคุ้มทุนถึงหรือยังผมว่าถึงแล้วนะ
ดูดูทรงนี้ตั้งหลายปีแล้วนะเออ
จุดคุ้มทุนถึงแล้ว จริงนะ ขายส่งขายเสื้ออะไรกำไรบานตะเกียงแล้วเนี่ยนะ
<chuckles> ยังซื้อเลย <chuckles>
เออเสื้อผมก็มีเราไม่ได้รังเกียจแต่ว่าเออคุณคิดใหม่ได้ไหม
เออ เออเออ เออ
ผมว่านะถ้าถ้าท่านอนุทินตัดสินใจอย่างนี้นะต่อไปนะ
ค่ะ อืม อืม
เพื่อไทยอาจจะไม่เกิด
โอ้โหนี่แนะนำเลยนะ
ถ้ากล้าตัดสินใจนะ
เรื่องเขากระโดงเนี่ยนะ
เขาก็โดงเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติคืน
เออ
แล้วเช่า
เออ
ก็ตอนนี้ก็เพื่อไทยก็ สุริยะก็อยู่คมนาคมใช่ไหมเขาเช่ากันก็จบ
ถูกต้องค่ะ อืม
เห็นไหมเนี่ย
ให้ประเทศชาติได้ผลประโยชน์อะไรว่ากันไปสมมตินะถ้ายังถูลู่ถูกกังเรื่องเขากระโดงเนี่ยพี่มองว่าเป็นยังไงในแง่กฎหมายด้วยเป็นยังไง
ถูกถูก ผมอ่ะ ผมว่าไม่นานก็เจ๊งเจ๊งหมดเพราะตอนนี้ทุกคนรังเกียจนะ
<chuckles> อืม
ขนาดสนธิยังไม่ได้ชวนเลยไหม
อืม
ยังเต็มเต็มหน้าทำเนียบเลย
เออ
แล้วถ้าเขาชวนเรื่องนี้ก็มันว่าผมเอาไม่อยู่
เนี่ยกำลังจะถามพี่แล้วอย่างประเด็นเรื่องคุณสนธิก็ดีเนาะที่เพิ่งเคลื่อนไหวกันไปเรื่อง
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนานาแล้วแต่มองยังไง
ก็เขาไม่ชัดน่ะ
อืม
ก็เขาบอกมันนั่งเถียงมันนั่งคุยมันนั่งเปิดกันเลย
อืม
อย่าไปบอกว่าเอ้ยชวนลงถนนทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย
อืม
มีวิธีทำให้ไม่วุ่นวายไหมไม่ก็เปิดเวทีสาธารณะเลย
อ่า โอ้ถกกันเลย
รัฐบาลมาเถียงกันมาปลดนักวิชาการมากางแผนที่กัน
เออ เอ็มโอยูสี่สิบสี่ คืออะไรไทยได้อะไรกัมพูชาได้อะไร
สังคม สังคมไทยต้องแก้ไขโดยการหันหน้าเข้าหากัน
เออ เออ
ผมพูดอยู่เสมอนะท่านจุลสิงห์วสันตสิงห์อดีตอัยการสูงสุดสอนผมนะเฮ้ยปรเมศ
อืม ค่ะค่ะ อืม
เห็นต่างก็รักกันได้เว้ย
อืม
ก็จบแค่นี้ไง
อืมอืมอืม
พูดกันมาแล้วที่สุดประชาธิปไตยเหมือนผมประชุมสันนิบาตไปเนี่ย
อืม
บางคนบอกผมไม่ควบคุมวาระผมไม่ควบคุมอยากพูดอะไรก็พูดขึ้นมา
ไม่เหมือนคือประชาธิปไตยไงเออทุกคนมีสิทธิ์พูด
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดวาระกันประชุมทีหลังนะ
อืม อืมอืม
คุยอะไรก็คุยให้ทุกคนได้มีโอกาส
อืม อืม
ประเทศไทยต้องการนี้ประชาธิปไตยไม่ใช่การเลือกตั้ง
ค่ะ
เพราะเลือกตั้งเข้ามาก็ได้หลุยถ้วยมาเยอะ
<laughs> อ่ะเราพูดเราพูดกันเอางี้อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม เออแต่ว่าประชาธิปไตยคือการรับฟังซึ่งกันและกันอย่างมีเหตุมีผล
อ่ะ อ่ะ อืม
อันนี้คนที่สอนผมเนี่ย
อืม
ท่านอาจารย์สมบัติ
ค่ะ
สมบัติที่สิบสี่ตุลา นั่นน่ะ
จำได้
อ่านั่นน่ะ
อืม
คนนั้นก็พูดอย่างนี้มาตลอดท่านนิด้าเนี่ยเขาจะสอนประชาธิปไตยคือการรับฟังซึ่งกันและกันและกฎหมายบ้านเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง
อืม
ราชการจะออกคำสั่งอะไรที่กระทบต่อประชาชนฟังประชาชน
อืม
พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เขาออกพระราชบัญญัติข้อมูล ข่าวสารส่วนทางราชการ
อืม
จะประกาศอะไรใช้ต้องมีการประกาศในราชกิจจา
ค่ะ
และพอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เขาบอกต่อไปอีกว่า
อืม
พระราชกำหนดการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
อืม
ราชการต้องรับฟังประชาชน
ทุกข้อของกฎหมายลงท้ายด้วยคำว่ารับฟังประชาชน
ดีหมด รับฟังประชาชน
เออ
และแม้กระทั่งกฎหมายออกฉบับสุดท้ายก็คือพระราชบัญญัติการจัดทำร่างกฎหมาย ต้องบอกว่าให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นก่อน
ด้วยนะ
อ่า
เออ โอ้
อ่ารับฟังความคิดเห็นประชาพิจารณ์แล้วถึงจะเอาไป
ค่ะ อันนี้มันใช้ได้หมดเลย ทุกเรื่องทุกราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสหกรณ์ระบบการเงิน
ทุกที่ทุกเรื่อง ทั้งหมด
รวมไปถึงกระบวนการยุติธรรมบ้านเรา
ครับการเมืองการเมืองก็เหมือนกัน
ค่ะ โอ้
ถ้าเราเข้าใจตรงกัน
ค่ะ
ประเทศชาติเจริญกว่านี้แน่นอน
สุดท้ายแล้วยังมีความหวังไหม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรม เรื่องการเมืองเรื่อง
ผมผมดู
เศรษฐกิจเนี่ยเอาไงดีพี่
ประชาธิปไตยของแต่ละประเทศนะ
อืม ค่ะ
ถึงจุดจุดหนึ่งมันมีการเสียเลือดเสียเนื้อ
เอ้า
นะแล้วมันจะเดินได้อย่างอย่างฟินแลนด์
อืม อืม ค่ะ
โอ้นั่นก็รบกันตั้ง สามหมื่น คนที่ตายแต่สุดท้ายเขาดูดีหมดแล้ว
ค่ะ อืม
นะแต่เราไม่ถึงต้องขนาดนั้น
เราเคยเสียเลือดเสียเนื้อไปแล้วนะ
เรา เราเคยเสียสิบสี่ตุลาเราก็มีอะไรก็มีมันก็ดีมาช่วงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้ามันหนักกว่านั้นนะผมว่ามันจะดีกว่านี้แต่ไม่ได้อยากให้มันหนักนะ
อืม
อ่าเราผมบอกว่าฝ่ายปกครองบ้านเมืองกลับมาคิดใหม่
ค่ะ
นะคิดถึงประโยชน์ของ ประเทศชาติ
อืม
คำถามว่าชาติคืออะไรชาติคือประชาชน
ค่ะ
นะหนึ่งประชาชน
อืม
สองดินแดนนี่ไงส่วนที่ถึงออกมาเล่น
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ผมเล่นอยู่กับเรื่องของประชาชนฐานราก
ค่ะ
ที่ควรจะอยู่ได้
อืม
แค่นั้นเอง
อืม มันมีอยู่คำหนึ่งจะไม่ถามไม่ได้เลย อาจจะไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อท่าน นิติสงครามไง มีการเอาเรื่องของกฎบัตรกฎหมายออกมาใช้แบบนี้ไงเออ
คุยกัน ใช่มาพูดคุยกันมาพูดคุยและปฏิบัติให้ตรงเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเริ่มต้นแก้ปัญหาเนี่ยผมบอกไปแก้ที่ราชทัณฑ์ต่อไปจะปล่อยใครถามศาลก่อน
อืม อืม
เพราะศาลเป็นคนสั่งลงโทษแต่ราชทัณฑ์ข่มเหงศาล
เขายังไม่ได้ทำน่ะ ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ให้ทำไงอ่ะ
เออก็นี่ไง ผมที่แรกผมผมผมชื่นชมท่านทวีนะ
เออ ค่ะ
ไปดูภาคใต้ดูโอท่านจะดูดีนะท่านไปท่านไปภาคใต้เออ
เอาก็เป็น นโยบายหลักของพรรคด้วย
ท่านก็ไปอัสสลามวะอะลัยกุมเนี่ยสันติจงมีแด่ท่านเนี่ยแต่พอมาเป็นรัฐมนตรี
เออ เออ ค่ะ
ยุติธรรมเนี่ย ไม่เชื่อเลยเดี๋ยวนี้
ทำไมพี่ผิดหวังเหรอ
ผิดหวัง
โอ
ไม่ป้ฏิบัติตามกฎหมายเกือบทุกเรื่องอ่ะ
ค่ะ แกก็ยิ้มให้สัมภาษณ์ทุกเรื่องได้นะ
เออ
เออ
มันเปลี่ยนไปแล้วคนมันเปลี่ยนวันนี้วันนี้โลกมันเปลี่ยนเป็นโลกโลกโลกดิจิตอลหน้าร้านไม่มี
เออ ค่ะ อ่า
มันมีแต่ออนไลน์นะ
<laughs>
คนที่เคยมั่นคงมันก็เปลี่ยนไปเป็นไม่มั่นคง
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ะ สุดท้ายฝาก ฝากถึงประชาชนหน่อย เขาฟังเราสองคนตรงนี้อาจจะแบบ
<laughs>
เอ๊ะ จะทำยังไงกับการเมืองกับชีวิตเขาดีนะอ่ะ
ไม่ โอเคประชาชนนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
พึ่งตัวเองเป็นหลัก
อืมอัตตาหิเอตโนนาโถเหรอ
นะพึ่งตัวเองใช่พึ่งตัวเองเป็นหลัก
โอ้ ค่ะ
แล้วมีเพื่อนบ้านที่ดีสังคมไทยเมื่อก่อนมีเพื่อนบ้านที่ดีใช่ไหม
อ่า ทำไง
ผักสวนครัวรั้วกินได้แบ่งปันซึ่งกันและกันค้นสหกรณ์เนี่ยเขารู้จักที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันและแบ่งปันในส่วนที่เรามี
โอ ค่ะ เออ เอาเพื่อนบ้านที่ดีก็กัมพูชาไง ไม่เอาเหรอ เพื่อนบ้านที่ดีอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
อ๋ออ๋อไม่เอา
เราน่ะไปเลียนแบบฮุนเซน
อ๋อ
ฮุนเซนเอาครอบครัวยึดครองเราก็ต้องจะเลียนแบบเขา
เอาเขาเพื่อนรักกัน เอาเขาป่วยเขาก็มาเยี่ยมกันหรือเปล่า
เขาเรียกศีลเสมอกัน
อ๋อ เอาเอาเอาคุณเอ่อคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะถือว่าเปิดอกเปิดใจนะท่านนี้ไปเลยนะคะท่านอัยการอาวุโสแล้วก็หลายๆครั้งนะคะที่คุยกับท่านนะได้องค์ความรู้แล้วก็มีข้อที่มันเหมือนกับนับวันมันจะหนักขึ้นทุกวันไหมสำสำ
โอเค ครับ หนัก หนักหนัก
สำหรับที่เราคุยอ่ะเออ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 
ครับ นั่นแหละ
อ่ะ
คืออยากให้ทุกคนกลับไปนั่งคิดทบทวนนักการเมืองก็ถอยหลังกันคนละก้าว
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วมานั่งดูเอาประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
อย่าเอาประโยชน์ของตัวเองเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
คนสหกรณ์เนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าที่ผมไม่ค่อยยุ่งการเมืองผมยุ่งกับสหกรณ์เพราะคนสหกรณ์น่ะ เขาเอาประโยชน์ของส่วนรวมเป็นตัวตั้งแต่ก็มีบ้างที่บางคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่เราก็ค่อยๆแก้ยึดหลักอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
กำแพงเมืองจีนไม่ได้สร้างวันเดียว
ค่ะ
แต่เวอร์เทรดสองตึกร่วงแค่ชั่วโมงเดียว
โอ้ถูก
หายนะเกิดเร็วและตอนนี้ของเราจะเป็นหายนะแบบนั้นแล้วนะ
เออ โอ้ค่ะกว่าจะสร้างได้นี่แบบว่าเกือบเกือบทั้งชีวิตเอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องระบบสากลนะยึดตามแนวพระราชดำรินะพระราชดำรัสของพระองค์ท่านนะรับรองใช้ได้กับทุกวงการ
<laughs> โอเค ครับ ครับ ใช่ใช่
ในเรื่องของการร่วมมือร่วมใจสามัคคีวันนี้กลับขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ครับ ครับสวัสดีครับ